แฟน แฟน เอ้ย ละตกมาปีฝนแรงเคยกินแกงได้กินปน ลูกชาวนาคนจนตั้งโกดเบิ่งแต่ฟ้าแล้วปี หน้าเฮ็ดจังได้ ละยานเด้นอยานตะได้นั่งให้พ่อป่านไก่ตาตุ่มของกุลาเมืองศรีภูมิก็ว่าดีเป็นบางช่วง ละแถวเมืองสวงมันดินด่างตามสายทางรถวิ่งผ่านละเมืองจัตุลพักพิมานบ้านอีโคกอีหงมีบางมองได้บ้านดำ ละตกมาทั้งเรือไฟกำบ้านอยู่ของสมจิตเมืองกาฬสินธุ์หอดบ่มีฝนลงเมืองทงนา บ่มี กา ละแห่งพ่อปานเดือนหาติดกับแดนเขตคอน แกน โอ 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 ละผู้สาวเอหนองแตนมีน้ำเปล่าสู่กินก็พอได้ แม่นปล่อยฝน ละมือจังหนึ่ง ละมองเห็นฟ้าเดือห้องจนจากฝนแล่นไปทางใด พ้นที่ใส่เมืองหนองคายไก่ฟังโกงบ่มีน้ำ ละแถวหน้าท่ามอุบลพุ่นเมืองพิบูลว่าฝนทรง แม่น้าโนนหน้าทงดีไปหมดตลอดเรื่องอำเภอเกืองหอดยาโส ละสาวเมืองยศเพิ่นสนุกแต่งเด้อพี่โตพบานเพิ่นมันฝนดี ละบ่ละบือว่าผีผู้สาวเหงาทรงงงเบิ่งทงนา บ่มี น้ำ ละหันไปถามลุงสุดแถวแถวเสกาว่าฝนทรง มันลวงเขตติดต่อบ้านโคกวงเบิ่งปอ เก่าฟังตะบุญ ละบ้านดอน ง บ้านโนนค้อกันทรวิชัยหนองบักแปบ แกบพอปานฟ้าพื้นเขา ตกว่าเดือน 10 เพ็ญจังเห็นเมฆตั้งเขา เฮ็ดห้างสิเว้า แม่นบ่มีบ่เด่นน้อเอ้ย เอ้ย อีฝนแรง
ฝากพี่น้องดู ยืนเว้าเลย ฝากพี่น้องดู หมอลำมีหยังฝากพี่น้องดู
โอ้ย ผมขอฝากพี่น้องเด้อ หมอลำใหม่ๆ หกหาดเฮ็ดนี่แหละ พี่น้องเพิ่งสิฮู้จักอีดอก หรือว่าทั้งคุณแฮดคุณไฮ หรือว่าใส่คุณบากับตระกูลของผมศรีมุกดานั่นล่ะ ครับ คืออ้วน อ้วนลูกพ่อใหญ่ปิ่นนั่นล่ะ ขอฝากนี่เด้อ ซื้อหมอลำกับกระจอมจิตศรีมุกดา ทั้งพี่น้องเฮาพุ้นล่ะ ฝากเบิด รอบมื้อนี้ก็ได้ พี่น้องขอกดไลค์กดแชร์ซอยผมนี่เด้อครับเด้อ ให้ผมอัน
ให้ผมดังยามเฒ่า
ให้ผมดังยามเฒ่านี่ พี่น้องคุณแฮดเด้อ ฝากเด้อ ครับ กดให้เด้อ กันยาศรีมุกดาครับ
อย่าลืมนะครับเด้อ หมอลำสมศรี หมอแคนสมศรีนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าผมติดตามหมอลำเนี่ยมาตลอดตั้ง 8 9 ปี 10 ปีแล้วนะครับ
หมอแคนสมศรี
เพชรพลทองนะครับ ใหญ่สมศรีนะครับ บุญธานันท์ บ้านโพนแพง หมู่ที่ 5 ตำบลอีจี อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
สุดยอด
ครับ
บัวบานเครื่องให้เนี่ย
เอา
มาพี่
ประทับใจซะเลย เอา เออ กลอนตัวนี้ก็ได้ เอากลอนนั้น
ก็ได้
จานทึ่ง
มา มาอยู่นี่ จานทึ่งก็ได้มา
ว่าจังได๋วะ
เอา